ร่วมเปิดศึกโดย น้ำหอมมาดามฟิน อิชิตันกรีนทีน้ำชาเขียวจากใบชาออร์แกนิก ไทยประกันชีวิต
เอาละครับกลับมาเปิดศึกกันต่อนะครับไม่ต้องเสียเวลาเปิดศึกข้อที่สอง
ราศีใดในช่วงนี้ ระวังโรคอ้วนถามหา
ที่ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้ แววตาฉันเหลือไปเห็นอะไรต่ออะไร ก็อยากกินไปหมด
ตอบว่าราศี มิถุนตัวเอง
หยุดโควิดอยู่แต่บ้านนะคะไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเห็นอะไรก็อร่อยไปหมดเลยก็เลยคิดว่าเอ้ยมีแววนะ
แล้วขึ้นขึ้นมากี่โลละอะ
ไม่กล้าชั่งน้ำหนักเลยค่ะพี่ไอ
ก็เพราะไม่กล้าชั่งเนี่ยแหละใช่ไหมพี่หยวนมันต้องแบบว่าถามพี่หยวนออกกำลังกายเราต้องชั่งบ่อยๆใช่ไหม
จริงๆแล้วน้ำหนักมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งครับจริงๆเราต้องดูที่ body fat ครับบางทีน้ำหนักเราขึ้นแต่เราหนักกล้าม จริงๆก็ชั่งแล้วดู body fat
แต่นี่น้องเขาไม่ได้ออกกำลังกายเลยไงช่วงนี้กินอย่างเดียว
น่าจะเป็นไขมันนะตอนนี้
ไม่บางทีบางทีที่เราตัวอวบขึ้นเนี่ยไม่ได้ว่าเราอ้วนนะแต่บางทีเราบวมน้ำนะ เวลาเรามีฮอร์โมนเนี่ยเราก็บวมน้ำได้น้ำนี่คือเราสามารถผอมลงได้สองกิโลภายในวันเดียวเลยนะครับ
อ๋อ
คืออาการบวมน้ำ
งั้นก็ต้องเอาน้ำออก
ใช่เอาน้ำออก
เอาน้ำออกยังไงอะคะ
ก็วิ่งบนลู่
วิ่งบนลู่เอ็กซ์ไซส์ cardio อะไร
แล้วแต่วิธีของแต่ละคนแล้วแจ็คล่ะคะเอาน้ำออกยังไงคะ
มีวิดพื้นแล้วก็มีว่ายน้ำด้วย
เออ
อยู่ที่มือ
จิปปี้
เขาชงมาชิปปี้ค่ะแล้วชิปปี้ตอบว่าราศีธนูพี่พศ
พี่พศ
เฮ้ยทำไมอะ
เขาถามว่าไม่ได้ว่าจะอ้วนแต่ว่าถามว่าเป็นโรคอ้วนใช่ไหมคะซึ่ง
คือเขาเดี๋ยวพี่อธิบายให้ว่าคือเขาไม่ได้ถามว่าอ้วนแต่ถามว่าเป็นโรคอ้วน
ใช่แล้วก็คือเหมือนแบบว่าพอมีอายุอะไรแบบนี้ค่ะก็อาจจะง่ายขึ้นกับการที่จะแบบเป็นโรค
คือหมายถึงว่าถ้ามีอายุมากขึ้นแล้วก็จะจะโรคอ้วนมา
มันก็อาจจะง่ายกว่าคนที่เป็นวัยรุ่นอะไรแบบ
ตกลงนี่เป็นร่างหรืองงเองวะเนี่ย
ไม่ก็น้องก็หมายถึงว่าอายุเริ่มมากขึ้นจะเป็นโรคอ้วนได้ง่ายกว่าปกติ
ใช่
อ๋อ
แล้วพี่หยวนตอบว่าราศี
ครับ
มิถุนน้องน้ำฟ้านั่นเอง
เพิ่งคุยกันเลยหยกๆเลยเพราะว่าเคยเจอน้องมาตอนนั้นเนอะนานแล้วเนอะคือจริงๆอ่ะน้องน้ำฟ้าเป็นคนตัวโครงเนี่ยเล็กมากเลยนะครับตอนที่เจอนั่นสลิมแบบเป็นนางแบบเลยตัวเล็กนิดเดียวเลย แล้วมาเจอวันนี้ก็คุยกับน้องอยู่บอกเฮ้ยน้องโตเป็นสาวแล้วเนอะไม่พี่หนูอ้วนขึ้น <laughs> คือยอมรับตรงๆว่าเขาเหมือนเขาอวบขึ้นอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าเฮ้ยอย่างคนอื่นเนี่ยดูทรงแล้วอะอย่างแม่สีตางอ่ะพี่พศตะกี้กระซิบเลยบอกอีนี่มันไม่กินอะไร
แต่คนที่มาร่วมรายการในวันนี้ก็ไม่ค่อยแบบว่า
ไม่ค่อยอ้วนเนาะ
ไม่ค่อยอ้วนเนาะ
เพราะอย่างแม่ผัดเนี่ยก็คือต้องดูแลสุขภาพเพราะว่าเป็นช่วงสุดท้าย
ถ้าฉันตายฉันจะไปหาเธอคนแรก
อย่างพี่พศเนี่ยเพิ่งผอมลงแล้วดูคนอื่นก็แบบอย่างแจ็คเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยคือออกกำลังกายทุกวัน ก็เลยคิดว่าเฮ้ยน่าจะพี่เชอร์เบลก็เมื่อกี้ก็คุยกันอันนี้ก็สายบ้าออกกำลังกายเหมือนกันก็ดูมีน้องน้ำฟ้า
อันนี้หุ่นเขาดีตอนนี้
โอ้โหอย่าง
ผมว่าเขาผอมกว่าตอน
แต่ขึ้นมานะ
ขึ้นเหรอ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาห้าโล
โห
ขึ้นมาห้าโลเหรอสู้ผมไม่ได้ผมขึ้นมาสามร้อยกว่าโลอ่ะ
เฮ้ย
น้ำหนัก
ไม่ถึงน้ำหนักเหรอ
ขับรถจากประจวบมาเนี่ยสามร้อยกว่าโล
อ๋อขับขึ้นมา
มาอัดรายการเนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะ
แล้วพี่พอตอบว่าราศี มิถุนน้ำฟ้าเช่นเดียวกัน
ครับเพราะดูจากดูจากท่าทางรูปร่างเขาเนี่ยน้องเขาจะเป็นคนอ้วนง่ายเพราะตอนดูกงกรรมจะอ้วนแล้วพอมานี่ก็จะแบบ ดูแบบมีน้ำมีนวมเอกคนใช้นะฮะเดี๋ยวเขาจะอ้วนไปอีกเพราะว่ารูปนอกเขาเนี่ยเขาจะเป็นคนที่แบบว่าคือพูดง่ายๆคือกลมๆอ้วนง่ายเพราะว่าสังเกตดูน้องเอ๊ะทำไมวันเรื่องนี้อ้วนเรื่องนี้ผอมเอาอ้วนอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นน้องเขา
มีความเป็นไปได้
ใช่แต่แต่แต่ที่ชิปปี้บอกว่าพี่ผมพี่ยังไม่แก่นะยังผอมอยู่
นี่
ขอแก้ข่าวนิดนึง
ขอแก้ข่าวไม่ไม่ได้แก้ข่าวเรื่องผอมเรื่องอ้วนอะไรนะแก้ข่าวเรื่องแก่
ไม่พี่พอเราลดมาสิบโลเนี่ย
สิบโลเลยเหรอ
ตอนนี้เป็นไงมีซิกแพคยังพี่
ต้องยืนนะเพราะนั่งแล้วมันมัน
เฮ้ยจริงเหรอ
สิบกิโลแต่ต้องทำให้มันแข็งตอนนี้มันไม่แข็งแต่ถ้าเราแบบออกกำลังกายเนี่ยมันก็จะแข็ง
ยอดแจ็คคือคนที่ผอมไม่ได้ผอมแล้วไม่มีงานจริงเคยบอกมาแล้วแจ็คตอบว่าราศี มิถุนน้ำฟ้า
เอ๊
คือตอบน้ำฟ้าเนี่ยเพราะว่าเคยเล่นเล่นละครกับน้องแล้วเคยเป็นแฟนกันในเรื่อง
แล้วชีวิตจริงอ่ะ
ชีวิตจริงก็อยากได้เขาเป็นแฟนแต่เขา
นั่นนั่นนั่น
เพราะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำฟ้าถ้าพี่แจ็คจีบนี่ชอบ
เออได้ไหม
เอาเอาจริง
ๆพูดจริงๆเลยลูกพูดไป
จากใจจากใจ
จากใจ
หนูยังเด็กอยู่เลยอะค่ะยังไม่ได้
หนูอายุเท่าไหร่
ปีนี้ยี่สิบเอ็ดค่ะ
ไม่เด็กแล้ว
ไม่เด็กแล้วเนาะยี่สิบเอ็ด
แต่หมายถึงว่า
ไม่น้องเขาพยายามจะปฏิเสธแบบอ้อมๆไง
อ๋อ
เขามีมารยาท
เขาไม่ชอบแจ๊คเขาชอบอะไรที่แบบอ๋ออะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เขามีแฟนแล้วเขามีแฟนแล้วมีคนมาจีบเขาอยู่ก็คือผมชอบอเดียวคุณผัดไทยครับ
ออะไรคะ
อรพันธ์ครับอรพันธ์ครับ
อยู่เป็น
บ้าบอ
มาถึงพี่จิ้งหรีดขาวค่ะแล้วพี่จิ้งหรีดขาวตอบว่าราศี สิงห์ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะอยากจะตอบน้องเหมือนกันแต่ว่าตอบกันเยอะแล้วไงใช่ไหม พี่พี่ส้มเช้งอ่ะเขาเคย ขายผลิตภัณฑ์ลดความอ้วนใช่ไหมคะเขาก็สลิมกว่านี้เยอะมากเลย
ยังขายอยู่ค่ะ
ใช่ยังขายอยู่ใช่ไหมคะแต่ตอนนี้โควิดไงอยู่บ้านอาจจะแบบว่ามีความสุขมากอาจจะทานเยอะอาจจะอวบขึ้น
หน้าทุเรียนด้วยนะ
ถูกต้องค่ะพี่ส้มเช้งนะจ๊ะ ค่ะ
แม่ผัดตอบว่าราศี
นี่เลยค่ะ
สิงห์พี่ส้ม
ทำไมอ่ะ
ส้มเช้ง
ทำไม
นะจะอธิบายอย่างนี้
อธิบายยังไง
คือส้มเช้งเนี่ยนะตอนเนี้ยพูดเลยว่ารวยมากนางมีบ้านเขาใหญ่นางสร้างบ้านสร้างเรือนคือเอาจริงๆคือนางกำลังนางขึ้นไปเป็นคนรวยอยู่ทีนี้เนี่ยคนรวยเนี่ยราศีคนรวยสังเกตไหม จะแบบต้องอ้วนต้องใหญ่ต้องมีมีตรงนี้มีเพราะฉะนั้นโงเฮงมันต้องเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาเนี่ยเริ่มเป็นเศรษฐีกาลกินีแล้วเนี่ย
เศรษฐีนีเศรษฐีนีไม่ต้องมีกาลา
เพราะฉะนั้นเขาต้องมีแนวโน้มที่จะต้องมีความอวบขึ้นตามโง่เฮงของเขา ส้มเช้งนี่รวยมากใครเดือดร้อนโทรหาส้มเช้งได้เลย
มาถึงแม่สีตางค่ะแล้วแม่สีตางตอบว่า เป็นสิงห์พี่ส้มเช้ง
คือเราไม่ได้ว่าเจ๊เขาไม่ได้ดูแลรูปร่างนะคะแต่แบบเราเราพูดถึงโรคอ้วนที่ไม่จำเป็นต้องอ้วน โรคอ้วนเนี่ยมันเป็นการเผาผลาญภายในที่มัน
ไม่ดี
เสียสมดุลทำให้คอเลสเตอรอล มันอันพวกเม็ดเลือดพวกน้ำตาลพวกไขมัน
อันนี้จบหมอไหนมา
ไม่ได้จบหมอ
หมอผีสิครับ
ปกติ
มาถึงพี่ส้มเช้งค่ะแล้วพี่ส้มเช้งมีคนตอบพี่ส้มเช้งเยอะด้วยนะ
ตอบว่าคนเป็นโรคอ้วน
ตอบว่า
ขออนุญาต
สวนกันไป
นี่
สวนกันไป
ขาว
ตอบเป็นจิ้งหรีดเพราะว่าปกติเจอจิ้งหรีดจิ้งหรีดเขาเป็นคนขาวอยู่แล้วนะแต่วันนี้พอเจอจิ้งหรีดรู้สึกเขาฟู
เขาฟูเลย
เพราะว่าเขาฟูขึ้นเพราะว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดลิเกก็ไม่เล่นงานไหนก็ไม่ได้ไปอยู่บ้านให้อย่างเดียว เขาจะสมาธิอยู่กับแม่แก่นตลอด ข้าวของเนี่ยเขาถวายแม่แก่นแม่แก่นเสร็จแล้วเขาก็ลามาเสร็จแล้วเขาเป็นลูกศิษย์เขาก็กินไงเขามีความสุขในการกินเราก็เลยมองว่าถ้าปล่อยอย่างเงี้ยอนาคตอาจจะเป็นโรคอ้วน
มีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์
แล้วพี่แมนตอบว่า
ทำไมถึงเป็นกลุ่ม
ดูดูจากสถานการณ์ของน้องสาวตอนนี้ครับคือโสดด้วย
ตอนนี้โสดนะ
โสดว่างด้วย ก็คงต้องอ้วนละครับนะครับผม
ใครที่สนใจสามารถโทรเข้ามาห้าสิบสายแรกนะครับเราจะแถมหม้อกระทะตะหลิวไปให้ด้วย
ไม่ใช่ก็ก็ดูผมว่าผมว่าราศีเนี้ยอาจจะเป็นรวมๆทั้งหมดไม่ใช่แค่น้อง โรคอ้วนเกิดขึ้นได้ในสภาวะการแบบนี้ นะครับก็ระวังในการกินกันหน่อยเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยไปกินที่ร้านก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ส่วนมากเนี่ยจะเป็นอาหารที่แบบต้องทำเองหรือไม่ก็เป็นอาหารแช่แข็ง หรือไม่ก็จังฟู้ดเพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ
นี่
แล้วพี่คิงตอบว่าราศี สิงห์พี่ส้มเช้ง
ทำไม
คือจากการที่ผมได้ติดตาม YouTube ดูของพี่ส้มเช้งเนี่ยผมก็เปิดเข้าไปใน YouTube ก็จะเห็นนะครับนี่รูปโปรไฟล์ นี่นะครับเขาทำไอ้ทำรายการอะไรนะแดกตลกใช่ไหม
ตลกแดก
เออเพราะฉะนั้นถ้าคนที่ทำรายการเกี่ยวกับการกินเนี่ยรายการอาหารเนี่ยยังไงก็มีสิทธิ์อ้วนและจากการที่ผมดูรูปเนี่ยเนี่ยที่การไขว้ขาอะไรแบบเนี้ยผมว่ามีโอกาสอ้วน
คือภาพเนี้ยจริงๆมันไม่ถูกหลักตามการถ่ายรูป
ทำไม
ถ้าจะยืนให้สวยอ่ะอย่างเงี้ยมันไม่ถูกหลักมันจะล้ม เวลายืนอ่ะเจ๊ยืนอย่างนี้ได้ไหม เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยไม่ล้ม
ไม่ล้ม
พี่ส้ม
พี่ส้มพี่ส้มทำรายการ YouTube
มาถึงชาเบลค่ะและชาเบลตอบว่าราศี ราศีกุม
เฮ้ยตัวเองตอบเหมือนพี่แมนเลย
ตัวเองยังรู้สึกว่าตัวเองแบบน้ำหนักขึ้นเหรอ
ใช่เพราะว่าก่อนก่อนที่จะหยุดโควิดใช่ไหมเชอจะอยู่ประมาณที่สี่สิบแปดแล้วก็แบบเป็นกล้ามทั้งตัว แล้วพอหยุดอยู่บ้านเนี่ยบางทีก็ทำอาหารกินเองแล้วมันก็ถูกใจถูกปากคือเหมือนแบบปกติเป็นคนขี้เกียจกินบางทีแบบว่าไม่อยากกินก็ก็ก็ไม่กินอะไรอย่างเงี้ยแต่พออยู่บ้านนะนึกอยากจะกินอะไรก็ลุกขึ้นไปทำ หรือว่าแบบ ของในตู้เย็นก็มีแล้วมันเป็นของที่เรากินอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็แบบอยู่บ้านทั้งวันไม่รู้ทำอะไร
คือแทนที่มันจะกินปกติเราออกไปข้างนอกเราอาจจะไม่ได้กินมันแล้วแต่วันนี้อ่ะมีเค้กอันนี้อยู่อ่ะเอามากินอีก
ใช่
พอพักนึงอ่ะก็เอากลับมากินได้เพราะมันอยู่ใกล้มือเรา
แล้วพี่ลิงเคยเคยกินซ้ำๆเรื่อยๆ
กินกินซ้ำๆบางทีกินซ้ำๆอยู่สัก
ห้าครั้ง
ห้าหกครั้งก็เปลี่ยนแล้ว
เรียกเรียกเรียกเหมือนเดิมเนี่ยนะ
อย่าใช้คำว่าเรียก
โทรสั่ง
โทรสั่ง ไอ้แมนมันส่งรูปมาให้ดู
ก็ดีก็เป็นรูปอาหารต่างๆอาหารสามพันบ้างห้าพันบ้าง
มันเป็น
สามพันห้าพันเลยเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยนั่นมันซูชิแล้วนะเนี่ย
ปูอลาสก้าไงตับโฟกาอะไรอย่างงี้
ฟันทิ้งกันดีกว่าค่ะอาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ระวังโรคอ้วนถามหาคือราศี
มีคนตอบถูกไหมครับอาจารย์ลิง
มีคนตอบถูกครับ และมีคนตอบผิดครับ
ร่วมเปิดศึกโดย เอ ไอ เอส ห้าจี รองเท้านักเรียนป๊อปทีม
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ระวังโรคอ้วนถามหาคือราศี
มีคนตอบถูกไหมครับอาจารย์ลิง
มีคนตอบถูกครับ และมีคนตอบผิดครับ สิงห์ครับ
ราศีที่ในช่วงนี้ ระวัง โรคอ้วนถามหา ได้แก่ชาวราศีสิงห์ช่วงนี้เราได้ ทำงานอยู่กับบ้านหรือว่า อยู่ในช่วงที่ต้องระมัดระวังตัวไม่ได้ไปไหนก็ เหมือนกับกินกินนอนนะครับ มันก็ต้องดูแลออกกำลังกายร่างกายเราต้องเคลื่อนไหว มิฉะนั้นนะครับหลายโรคเลยครับไม่ใช่แค่โรคอ้วน แต่โดยเฉพาะประเด็นสำคัญที่ต้องชี้ชัดเอาไว้เพื่อให้เป็นแนวทางที่คุณจะต้องระวังให้มากเพราะ เมื่อโรคอ้วนเกิดขึ้น ปัญหาของไขมันพอกตับ เบาหวานความดันหัวใจมาหมดครับมาทุกโรค ดังนั้นเบื้องต้นคือโรคอ้วนต้องระวังในเวลานี้ดาวพฤษฎีโคจร เล็งดวงชะตาท่านที่เกิดในราศีสิงห์ ไอ้เรื่องนี้ก็มีอยู่นะครับแต่ไอ้เรื่องสำคัญก็คือเรื่องอุปโภคบริโภคมันสมบูรณ์บริบูรณ์มนุษย์เป็นสัตว์สังคม ในเวลานี้คุณไม่ได้เจอผู้คนเนี่ยบางคนมันจิตใจหดหู่ว้าเหว ก็ต้องมาดูศึกสิบสองราศีเนี่ยครับ หรือว่าหากิจกรรมต่างๆทำผมแนะนำเลยในช่วงนี้นะครับ ปลูกต้นไม้ เพราะโลกมันกำลังจะร้อนหาโอกาสออกกำลังกายเพราะราศีสิงห์เป็นราศี ธาตุไฟ แปลว่าไฟที่เกิดจากพลังแห่งการขยับขับเคลื่อนหรือการทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยจะเป็นพลัง อย่างหนึ่งของชีวิตที่ทำให้เกิดการเผาผลาญเพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณที่เกิดในราศีสิงห์ดูแลสุขภาพนะครับ โดยเฉพาะตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้ระวัง โรคอ้วนจะถามหาได้แก่ชาวราศีสิงห์ ฟันธงครับ
ที่ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้ แววตาฉันเหลือไปเห็นอะไร
เราว่าจริงๆอะ เขาไม่ได้อวบขึ้นหรอกแต่เขามีน้ำมีเนื้อไง
ยัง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 
พี่ส้มยังดูดีอยู่เพราะว่า
คือมีน้ำมีเนื้อหมายถึงหน้าออกมีแบบว่ามีน้ำมีเนื้ออย่างเงี้ย
อันนี้ซิลิโคนไม่ใช่น้ำไม่ใช่เนื้อ
เราเราเราว่าตอนที่เราเคยอวบสุดในชีวิตเนี่ยมันขนาดไหน
แปดสิบสี่โล
แปดสิบสี่โล
ใช่
นึกภาพไม่ออกขอขอดูรูปหน่อย
คุณเห็นคนคนนี้แล้วคุณจะไม่คิดว่าเป็นเขา
เฮ้ย เคยไปขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่อันนี้ถ่ายรายการนะเนี่ยแปดสิบสี่โล
เนี่ย
จากตอนสาวๆอ่ะเราก็เป็นคนผอมๆแหละแต่ตอนนั้น enjoy
ตอนสาวคือผอมเลยแต่พอมีลูกสองคนปุ๊บมันเพละเลย
เออ
ใช่
อ้าวแต่เดี๋ยวนี้นะสวยขึ้นมากเลยนะ
ใช่
ตอนนี้เป็นไงคะ โอ้
เซ็กซี่เลยนะ
เราก็อยากใส่ชุดว่ายน้ำถ่ายอะเนาะตอนนี้น้ำหนักประมาณเท่าไหร่จากแปดสิบกว่า
ใช่ ตอนนี้ห้าสิบเจ็ด
โห ลดไป
ไม่แต่พี่ส้มเขาร่างใหญ่นะ
ใช่
เออเนี่ยอย่างเงี้ยอายุเท่าไหร่ตอนเนี้ย
ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่พี่ผัดไทยเท่าไหร่
ปีเดียวกันผัดต่อไป
อ๋อสามสิบสองสามสิบสอง
อ๋อคือรุ่นเดียวกันเป็นเพื่อนกัน
ใช่เป็นเพื่อนกันพอเราทำตัวนี้ขึ้นมาเจ้าของแบรนด์จะอ้วนได้ไงเราปล่อยอ้วนไม่ได้แล้วก็ลูกเต้าด้วยอะไรเงี้ยก็ต้องดูแลรูปร่างกันไปมีเวลามีโอกาสพอเราหุ่นดีเราก็อยากจะโชว์อ่ะมันโค้งสุดท้ายแล้วห้าสิบกว่าแล้วอะเก็บไปดูเองก็ไม่ไหวแล้วดูบ่อย
เฮ้ย
เฮ้ยแต่ถ้าห้าสิบสี่แล้วยังใส่ชุดแบบว่าทูพีซได้นี่คือแบบสุดยอดเลยนะ
ไม่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะพอเขาเริ่มเปิดเปิดตัวมากขึ้นลูกด้วยอะไรด้วยปุ๊บแล้วพอเด็กๆเนี่ยก็เป็นศิลปินด้วยเป็นอะไรด้วยนะแล้วก็มีความสามารถทีนี้ก็มาทำทำเขาเรียกทำความเป็นครอบครัวเป็น family กันก็ทำรายการใน YouTube
ถ่าย YouTube กับลูกอะไรอย่างเงี้ยคนตามเกือบสี่แสนแล้วตอนนี้
เฮ้ยเก่งมากเลยของผมคนตามยังไม่ถึง สี่พัน เลย ฝากเออพี่ฝากบอกแฟนรายการพี่ให้มาตามผมด้วยได้ไหม
เราก็ collab กัน
เออ collab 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 กันอ้าววันนี้นะครับผมเพื่อจะได้ขายของของพี่ส้มอ่ะดีๆมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้มีของมาให้นะครับ
เยี่ยมเลย
เอ ไอ เอส One to Call มอบซิม เอ ไอ เอส Lucky Number เบอร์มงคลเสริมชีวิตซึ่งคัดเบอร์พิเศษมาเพื่อรายการศึก สิบสอง ราศีเท่านั้นมามอบให้ด้วยครับ
ดีเลยอ่ะถ้าใช้เบอร์นี้แล้วคือจะขายของดี
ขายของดีเฮงเลยครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
บอกว่า ต้องลองต้องลองของแบบนี้ไม่เชื่อแบบว่าต้องลองเลยนะเราบอกว่าถ้ามันดีขึ้นยังไงอ่ะมารีวิวด้วย
ได้เลย
เพราะหลายคนได้ไปนะโหขายดีขายดี
มีนักแสดงหลายคนได้ไปแล้วเอาไปเปิดแบบขายเขาบอกว่าเอ้ยมันก็เข้ามาเยอะกว่าที่เคยเป็นจริงๆนะ
เอาละ
เดี๋ยวตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยนะ
เดี๋ยวมารีวิวให้เลย
ค่ะข้อนี้นะคะมีคนตอบถูกทั้งหมดสี่คนค่ะนั่นคือพี่จิ้งหรีดขาวพี่ผัดไทยแม่สิตางและพี่คิงแต่ว่าพี่คิงนะคะตอบถูกสองข้อค่ะไม่ต้องจับธงเลย
ก็ฝากถึงคนที่ราศีสิงห์เหมือนกันนะคะอย่าปล่อยตามใจปากจะเกินไปนะคะถ้านึกได้อ่ะอยากกลับมาสวยอยากกลับมาฟิตก็รีบกลับมาฟิตนะคะเพราะว่าถ้าปล่อยยิ่งนานแล้วเนี่ยพอมันอ้วนหนักๆเข้ามันจะกลับมาเหมือนเดิมยากค่ะ
รอบนี้นะคะคือรอบเงินขวัญถุงค่ะสนับสนุนโดย เอ ไอ เอส ห้าจี คลื่นมากสุดเร็วที่สุดทั่วไทย
นี่เป็นไง
ไม่ต้องแย่งกับใครเลยอ่ะ
โอ้โห
ตอบถูกแบบคนเดียวสองข้อไปเลย
ครับผมช่วงก็คือว่าช่วงที่หยุดอยู่บ้านเนี่ยต้องขอบคุณโควิดครับทำให้ผมศึกษาเรื่องดวงมากขึ้นครับ
นั่นนะ
ดูทุกวันครับ
นี่
เมียผมนี่ขึ้นสองดวงแล้ว
เฮ้ย
ครับผม
หมายถึงว่าราศีขึ้นสองดวง
เกื้อนขึ้นสองดวง
ตึงเป๊ะ
แล้วพี่คิงนะคะคือผู้โชคดีค่ะได้รับเงินขวัญถุง หนึ่งหมื่น บาทจาก เอ ไอ เอส ห้าจี คลื่นมากสุดเร็วที่สุดทั่วไทย
มาเลยเชิญลิซ่า
ค่ะ
นี่
ขอขอบคุณ เอ เอส ด้วย
หนึ่งหมื่น นี่น้องลิซ่ามามอบให้ด้วยขอบคุณลิซ่ามากนะจ๊ะ
ขอบคุณนะคะลิซ่า
ขอบคุณครับ
แล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณผู้ร่วมศึกทั้งสิบสองราศีด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามความสนุกสนานแบบนี้ย้อนหลังได้ทาง Facebook ศึก สิบสอง ราศีค่ะ YouTube Polyplus Entertainment และ Instagram Polyplus จัดให้ แล้วพบกันเป็นประจำนะคะทุกวันอาทิตย์เที่ยงสิบห้า
เช็คดวงกับเราแม่นที่สุดก่อนใครกับศึก สิบสอง ราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โพลิพัทจัดให้